หกเก้าแปดศูนย์
ท่านทั้งหลายอาจจะได้ยินได้ยินสมเด็จพระบรมราชินีท่านให้โอวาทลูก
เฟอร์นิเจอร์ราคาถูก
แล้วก็เราก็
ได้
ให้โอวาท
ค้าดีมีคุณภาพและมีส่วนร่วม
ข้าราชการข้าราชการที่ ที่อยู่ในที่นี้ประชาชนทั่วไป
จังหวัดสมุทรปราการ
ว่าทำอะไร
โทรศัพท์
ถ้าทำดีก็ปลาบปลื้มกัน
สาขา
ถ้าทำไม่ดีพิจารณา
ไฮเวย์อำเภอเมืองเชียงใหม่
พิจารณาตัวเอง
ศูนย์ ห้า สาม สาม
ว่า
ห้า ห้า สอง
ไม่ดี
ดรรา
เว้นไว้
สิงหกุลประกัน
ดังนี้ที่ ที่ควรจะควรจะเป็น พวกนี้ก็ประชาชนเหมือนกัน
ท่านฟังครับกลุ่มเก้าหกสามดำ
พวกนี้บางคนบางทีเขานึกว่าไม่เป็นประชาชน
ภาพ
ที่จริงก็เป็นประชาชนเหมือนกัน
ร่วมเดินทางสู่ธรรม
ถูก
อำเภอสวนผึ้ง
ถูกให้โอวาทเหมือนกัน
เพื่อฟื้นฟูสุขภาพด้วยทาง
คนก็ว่าไม่ได้ให้โอวาท
แค่ร่างกายและลำ
ไม่ได้ให้โอวาทตรงนี้
ผู้ธรรมชาติ
คนก็ว่า
นอกจากนี้นำท่านทำบุญที่วัดป่าภาวนาวิเวก
ให้โอวาทจน
สังฆทาน
เสียงแหบ
นำท่านทำบุญไหว้พระและสักการะพระแม่กวนอิม
แล้วก็
รวมทั้ง
ถ้า
ที่วัดเขาอีซ่าน
ถ้าไม่จะฟัง ก็เป็นเรื่อง
วันอาทิตย์
ของเขา
ธันวาคมศกนี้
เหมือนกันถ้าให้โอวาท
ณ ศิยเกียรติกาย
ท่านทั้งหลาย
ที่
ไม่ฟัง
เก้า
จน เราเสียงแหบ
ห้า
ก็ไม่เป็นไรท่านเดือดร้อนเอง
เก้าห้าสี่
ท่านเดือดร้อนจริงๆถ้าสมมุติให้โอวาทแล้วก็ท่านไม่ฟัง
ศูนย์ สอง สาม สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก
ท่านต้องต้องเดือดร้อน
เจ็ด สอง หก สอง เก้า
แต่ว่าถ้าฟัง
แปด สี่
ไปคิด
สอง หก สอง เก้า
ก็เชื่อไม่ใช่ว่าอวดว่าพูดดี ว่าพูดถูกต้องทุกอย่าง
สถานีวิทยุ
แต่ว่า
ธรรมะที่
พยายามอย่างน้อยที่จะพูด
ในระบบ
ให้ดีให้คน
เก้า
คิด
สิบสามกิโลเฮิรตซ์จากยา
คำว่าบอกว่าให้แต่ละคนคิด
เทพ
ดีๆก็
ต่อจาก
ไม่เสียหายอะไร
มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
เพราะว่า ทำให้
เสนอรายการ
งานที่ท่านทำท่านเป็นผู้ใหญ่ผู้โต
พระมหาไพเราะ
งานผู้ใหญ่ผู้โตทำ ก็ทำให้มีเกิดประโยชน์ กว้างขวางออกไปได้ ถ้าคนนี้ไม่ ไม่ได้ถือตัวว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้โตทำอะไรก็ไม่ได้เกิดประโยชน์มากนัก แต่ผู้ใหญ่ <coughs> ผู้ใหญ่ผู้โต เป็น จะทำให้เกิด ผล แก่คนอื่นมากมาย